คุณเคยเห็นอะไรที่ดูสวยงามแต่ซ่อนความหายนะไว้ข้างในไหม IRIS-T Missile ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบนั้นเลย ไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือผลงานศิลปะผลงานวิศวกรรมที่น่าทึ่ง การออกแบบของมันพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจ ด้วยพื้นผิวสีเงินเงาและสีเทา stealth มันดูราวกับพายุที่เปล่งประกายบนท้องฟ้า แอโรไดนามิกที่คมกริบจนกระทั่งลมยังต้องหลบทางให้ เหมือนเหยี่ยวที่กำลังโฉบเหยื่อ IRIS-T ก็มีรูปร่างที่สง่างามและอันตรายแบบนั้น คุณเคยคิดไหมว่าแค่การมองสิ่งหนึ่งเพียงครั้งเดียวก็ทำให้หัวใจคุณสั่นได้ นี่แหละคือความรู้สึกที่ missile นี้มอบให้ ครีบที่แหลมคมเหมือนใบมีดของดาบ ถูกออกแบบมาเพื่อให้มั่นคงและพุ่งเร็วในความเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้มาพูดถึงพลังของมันกันบ้าง missile นี้เดินทางจากพื้นดินสู่ท้องฟ้า และจากฟ้าสู่ใจกลางของศัตรู มันสามารถล็อกเป้าและทำลายเป้าได้ทันที น้ำหนักและความยาวของมันถูกออกแบบอย่างสมดุล ราวกับถูกแกะสลักโดยศิลปิน คุณรู้ไหมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เยอรมนีเป็นผู้สร้างมันแต่ตอนนี้สหรัฐอเมริกา สวีเดน อิตาลี นอร์เวย์ต่างก็ยกย่องมัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่หัวรบแต่มันคือประวัติศาสตร์ที่ระเบิดได้ ผิวของมันเคลือบด้วยวัสดุพิเศษเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ของศัตรู ถ้ามองเห็นศัตรูจะช็อก ถ้ามองไม่เห็นศัตรูก็ไม่รอด ลองนึกภาพดูการออกแบบที่ทำให้ศัตรูงง ครีบที่เปลี่ยนความเร็วให้กลายเป็นสายฟ้า และรูปร่างที่แหวกฟ้าลงมาเปลี่ยนทุกอย่างในพริบตา นี่ไม่ใช่แค่ missile แต่มันคือภัยคุกคามจากท้องฟ้า คุณพร้อมหรือยังที่จะเห็นความงามที่อันตรายขนาดนี้ด้วยตาของคุณเอง คุณอยากรู้ไหมว่าประวัติศาสตร์เบื้องหลังมันคืออะไร ความลับที่มีแค่ไม่กี่คนที่รู้ และคุณคิดว่าแค่รถยนต์เท่านั้นที่สวยได้ ไม่ใช่เลย IRIS-T คือคำจำกัดความใหม่ของคำว่า สวยงาม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Unity car เพราะที่นี่เราไม่ได้นำเสนอแค่รถยนต์แต่เราพูดถึงความเร็วพลังและดีไซน์ระดับโลก คุณจะรอคลิปต่อไปได้ไหม หรือใจคุณจะเรียกร้องให้ดูตอนนี้เลย คอนเทนต์สุดพีคมีแค่ที่ Unity car เท่านั้น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจนกว่าจะถึงตอนนั้น ลองคิดดูอีกที ความงามมันจะไร้พิษภัยจริงหรือ